ปังไปครับผม
โอ้ย
ปึ๊ก จุกเลย
นี่ก็จะตั้งบ่อลงลายบ่ตั้งสายตอนบ่นักเลย
นั่นแหละพอ
บ่
ปุ๊บ
เราเบื่อ
ปัก
มันเบื่อ
บ้าก็ต้องคิดอย่างว่าว่าไม่ต้องบุกมวยไม่จำเป็นต้องบุกตลอดจำไว้นะโดยเฉพาะลูกบ้าตัวสูงเนี่ยลูกบ้าล็อกต่อยอย่างนี้มันต่อยคนตัวเตี้ยไปเนี่ยเนี่ยแหละเล่นเนี่ยเล่นพอต่อยมันทุกเลย
อ๋อจริง
ครับ นั่นเลยนั่นเลย
ปล่อยข้าวใช่ไหม
นั่นเลย
ที่บอกกันดิ
แต่อย่าถอยแบบนี้นะอย่าถอยแก่ๆนะถอยแบบนี้กว้างๆไปเลยลูกถ้ายิ่งกว้างยิ่งได้เปรียบยิ่งเข้ากว้างมันยิ่งขยับได้เร็วไง ขยับทีเดียวไปรีบๆเลยครับ นั่นเลย ยอมนุยอมนุยอมนุ กาลยานะกาลยาให้ได้สนุกเวลาต้อง ยิ่งมันมันต้องวน
ยิ้มตาม
เลย เพราะฉะนั้นมันทุกเรื่อง
ใช่ใช่
ไปอยู่ อีกกันนึก ต่อยในระดับบน
ไม่ที
แต่ว่าถ้ามันจริงพอต้องเดินเร็วหมายถึงว่าถ้าคู่ต่อสู้ต่อยเร็ว
อ๋อ
มันต้องรอมในกรอบเวที
ดู
มันพอจะต้องเดิน
มันติดกรอบที่
ซึ่งเราวนออกข้างไม่ได้มันจะสู้เราก็ต้องหาทางวน
ถ้าตู้ผมขอลองมันนี่
เราก็ต้องหาทางวนออกข้าง
มันบอกกัน
ทีนี้พยายามอย่าเข้าพุ่งวนอยู่ตอนนี้ไม่ต้องเข้าพุ่งไม่ได้ถ่ายเทนะนี่ทุกเทกันแหละเดี๋ยวว่าเดิมเยอะ ครับ
ตีจังแต่อะไรอย่างเดียว
นั่น
เดี๋ยวต้องเชิญหน่อย
คืออะไรเยอะมาก
อะไร พี่ก็หลับไล่อย่างเดียว
เอาอะไรล่ะนี่ อย่าว่าผมไม่ต้องลงไม่ต้องเยอะ
ถ้าไม่ต่อยคือนี่ต่อยเข้าหน้าเบื่อไม่ได้ต่อยเข้าเป้าแง่ปอมือปล่อยไปน่ะ
ก็รู้ว่าจังว่าเลย
นี่มันตรงไหน
อ่ะ
ต่อย
ก็เหมือนผมเหมือนรู้ว่าจังว่าพอก็ได้พอก็ลูกบัส
ถ้าพอไม่ออก
พอต้องออกหรือก็ต้องต่อยพอต้องต่อยลุงแน่นอนแต่ก็ต่อยจริงๆไอ้นี่พอเราอย่างว่าพอมีอย่างว่าพอไม่ออกแต่จริงๆเพื่อนอาจจะออกเร็วว่านี้เลย
มาถึงเดิมเลย
เพื่อนเดินฟัง
อ๋อ
ฟังฟัง
อ๋อ
ฟังฟังนี่พอบุกพอบุก
เนี่ยบอล
ฟังฟังฟัง
ทำมันนี่
ฟัง ฟังฟัง
เรียกว่าไอ้ปาบเลยเลย